สค่ะนะคะที่ บอกเลยว่านี่ก็เป็นเคสผู้ใช้สินค้าจากประสบการณ์ตรงนะคะ เคยป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก นะคะ เห็นภาพ เอ๊ะ มะเร็งต่อมลูกหมากมันต้องเป็น เออ นะคะ เดี๋ยวให้ท่านมาตอบเองแล้วกันเนาะนะคะอ่ะตอนนี้ท่านพร้อมแล้วค่ะที่จะพบกับพวกเรานะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแก้วเวสูงเนินค่ะ โอเคอ่ะแนะนำตัวหน่อยจ้ะอ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงจุดแดง
สวัสดีทุกๆคน
เนี่ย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  โอเค
สมาชิกชาว PR9 ทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ จากแก้วเวสูงเนินอายุ หกสิบสอง ปี
โอ้โหหกสิบสองเนาะทำอาชีพอะไร พี่แก้ว
ค้าขาย
ค้าขายนะคะ
จะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะ
ไม่เลื่อยสิ ไม่เลื่อย <laughs> เลื่อยนี่คือใช้เวลานาน
เพราะว่า อาการที่มันเป็นอ่ะตอนแรกไม่รู้หรอกว่ามันเป็น
<laughs> เออ
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลภูเขียว
อาการเป็นยังไงล่ะก่อนที่จะ
เขามันปวดไง มันปวดแล้วมันจะเยี่ยวไม่ออก
โอ้ปวดปวดยังไงถึงขนาดยังไง
ปวดปวดเหมือนคนที่เป็นไส้เลื่อน ไส้เลื่อนแบบ เขาบอกว่าปวดเหมือนเป็น มดลูก เป็นผู้หญิงปวดมดลูก
ปวดหน่วงใช่ไหมเออปวดหน่วง
ใช่ มันจะปวดที่นี่เรา ถ้าเรายกขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะเยี่ยวได้ แต่ถ้าเราวางลงมัน้จะเยี่ยวไม่ได้
โอ อืม
ทรมานถึงกับร้องไห้ เยี่ยวด้วยร้องไห้ด้วย
คือเยี่ยวมันจะปวดมากใช่ไหมพี่
ใช่ปวดมาก แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลภูเขียวเขาบอก
เออ
ตรวจดูว่าเป็นเนื้องอก
อ่า
เป็นต่อมลูกหมาก
อ่า
ส่งตัวมาชัยภูมิเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาล ชัยภูมิเนี่ย
อ่า
อาทิตย์ละเสียเงินอาทิตย์ละค่าเหมารถมาพันห้าค่ากินเข้าไปอีก
อืม
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แต่ไม่ยอมผ่า
อ่า เพราะอะไรเราได้ถามเขาไหม
ตัดสินใจ เขาก็บอกว่า รอคิวรอคิวรอคิวแต่เรามันปวด
เออเออ
พอเราปวดเสร็จไปคลินิกพี่สาวพาไปคลินิก
เดี๋ยวนะ ที่โรงพยาบาลให้ยาพี่แก้วมาไหม
ไม่ให้ยาเลยให้แต่พารา
ให้ยาแก้ปวดแค่นั้นเอง
ใช่นี่พูดความจริงเลย
เออแต่เราก็ยังปวดอยู่
ก็ปวด
เพราะมันไม่ตรงกับโรคเนาะ
ใช่ แล้วก็ตัดสินใจไปคลินิกเขาคลินิกอยู่ตรงนี้ข้างโรงแรมเนี่ย
อ่า อ่า
นั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าผ่า ด่วนก็ใช้งบประมาณครั้งละหลักแสน
อืม
ก็เลยว่าไม่เอาแล้วไม่ผ่าแล้วขอตายดีกว่า
อืม
ตายเลยตายก็ตายถ้ามันจะตายก็ตายไปเลย
อ่า
แล้วก็พอมาถึงบ้านพี่สาวเฉลียวเนี่ยเขาจะเอายาตัวเนี้ยมาให้กิน
อ่า อ่า มีตัวไหนมั่ง
ตัวตัวน้ำขวดน้ำยาจีนเนี่ย
อ่ากล่อง
สองขวดเลย
กล่องเขียวกล่องเหลืองอ่า
ใช่เอามาให้กินเช้าเย็นเช้าเย็น
แล้วตอนตอนแรกพี่แก้วตัดสินใจเชื่อเขาเลยไหม
ตัดสินใจเชื่อเลยแบบว่ามันมันทรมานไง
เออเราก็ต้องเนาะเราอยากหายเนาะ
มันปวด แล้วก็มันเป็น
เผื่อจะช่วยได้
เนื้องอกด้วย แล้วต่อมลูกหมากด้วย
เออ เออ
แล้วว่าโอ๊ยตายแน่เอาตายก็ตายเกิดมาครั้งเดียวตายตายเลยเขาบอกเงี้ย
เออก็กิน
ก็กินก็เอาเนี่ยมากิน เดือนแรกเขาบอกให้กินไปเลยเดือนละสองขวดเช้าเย็นเช้าเย็น
อืม
สลับกันไง
อ่าอ่าอ่า
พอกินเข้าไปปุ๊บมันไม่ปวดมันค่อยๆค่อยๆหาย
นานแค่ไหนพี่พี่แก้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ปวด
สองขวดแรก
สองขวดแรกก็คือตัวเขียวตัวเหลืองหมดเรารู้สึกเฮ้ยมันก็ดีขึ้น
ใช่ ใช่ กินเช้าเย็นเช้าเย็น
อ่า
แล้วมันไม่ปวดมันจะเยี่ยวง่ายกว่าเดิมไงเยี่ยวโดยโดยโดยไม่ไม่ยกขึ้นเงี้ย
เออ อ่า
แต่ก่อนยังไม่กินมันจะเดินอย่างนี้นะ
อืม
เดินอย่างเงี้ยแต่พอกินมันก็เดินปกติไปเรื่อยๆยกของได้ไม่ไม่ปวดแต่ก่อนยกไม่ได้นะปวด
อ๋อ อ่า อืมแล้วเรารู้ไหมว่าไออาการดีขึ้นเพราะว่ายาตัวนี้พี่แก้ว
รู้รู้ว่าเอ๊ะยานี่ทำไมมันไม่ปวดก็เลยบอกพี่สาวว่ามันไม่ปวดแล้วนะแล้วยามันจะหมดแล้วเออเดี๋ยวซื้อให้กินอีก
เออ
ก็เอามาอีกสองขวด
ค่ะ
เดือนที่สอง
ค่ะ
อาการมันก็เริ่มดีร่างกายมันแข็งแรงขึ้นไง
อ่า
มันไม่มันไม่เจ็บแล้วอ่ะบอกเอ้าเราก็ต้องกินไปเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆนะสองสองปีปีที่สามแล้ว
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวนี้ก็กินอยู่
เออ
ก็เราไม่ทิ้งไงเราเพราะอาการมันดีมันมันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะมันมันหายมันเหมือนหายไปหมด
ค่ะ อืม โอ้โหพี่แก้วรู้สึกยังไงบ้างพอเรารู้สึกเฮ้ยเราไออาการปวด
ก็เรารอดตายไง
เออดีใจไหมพี่
เรารอดตายมันไม่เจ็บมันไม่ปวดมันไม่ขัด
เออ
แต่ก่อนมันขัดมากเลยนะขัด
อืม
ขัดที่ว่านั่งเยี่ยวเนี่ยมันจะจะร้องไห้ไปด้วยแบบโอ้ทรมานตายก็ตายเนี่ยตายตายเนี่ย
อืม อืม
มันต้องต้องยกยกยกขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเยี่ยวค่อยมันก็ปิดกระปอยขึ้นมา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
พอนี่ปุ๊บมันก็ปกติมันคนธรรมดาไม่เป็นไร
เออและรวมแล้วตั้งแต่วันแรกที่ทานจนถึงทุกวันนี้ก็คือเท่าไหร่ใช้นานแค่ไหนแล้วเนี่ยกินมาเนี่ย
ยกของก็ยกได้ ปีนี้ปีที่สาม
ปีที่สามแล้วพี่แก้วก็ยังกินอยู่
แต่แต่ก่อนผอมนะ
เออเออ
ผอมแต่เนี่ยอ้วนก็คนเห็นว่าโอ้ทำไมอ้วนวะ
เออ
ก็มีของดีกินก็
เออเออเออตอนนี้เราก็สุขภาพดี
ก็เลยอ้วนแล้วก็ พระรามเก้าเนี่ยตัวนึงกินแล้วจะดีมาก
เออตัวยาเม็ดเนาะ
ใช่กินกินเสริมเข้าไปยิ่งดี
เออ ใช่นะคะตอนนี้พอพี่แก้วกินยาเขียวนี่กินปริมาณเท่าไหร่
นั่นแหละ ก็แก้วเป๊กหนึ่ง
สามสิบซีซีเลย
ใช่
อ่านะคะแล้วยาเหลือง
ก็เหมือนกัน
อ่าสามสิบอีกกินเช้าเย็น
เหมือนกันเช้าเย็น
อ่าแล้วก็ยาเม็ดล่ะ
ยาเม็ดก็กินเว้นวันมั่งบางวันก็กินบางวันไม่กินมันก็ดีเหมือนเดิม
เออเนาะตัวนี้แบบว่าสุขภาพดี
ใช่ ดีแข็งแรงไม่เหนื่อยทำอะไรก็ไม่เหนื่อยไปไปขึ้นคงต้นไม้ก็สูง
เออ
ไม่เหนื่อย
อาชีพอะไรพี่แก้วขอโทษที
ก็ค้าขายค้าขายอย่างเดียว
ค้าขายอย่างเดียว เนาะนะแต่ว่าเราก็สบายใจ
สบายแล้ว
เนาะตอนนี้
แข็งแรง
นะคะ ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจร่างกายแข็งแรงก็ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่อะไรไม่ไข้วงไข้หวัดอะไรก็ไม่ค่อยเป็นนะ
เออเออ
มันจะหายพอกินแล้วมันก็จะหายไปเรื่อย
เออเพราะ
มันไม่หายปุ๊บปั๊บหรอกมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้าเราหยุดกินว่าไม่ทำไมไม่หายเราหยุดกินอย่าไปหยุดเลยกินไปเรื่อยๆแล้วมันผลลัพธ์มันจะดีขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
อืมใช่ถูกต้องอืม ใช่โอ้โหเลิศเลิศมากค่ะนะคะขอแส แล้วปุ๊บสามปีเราปรากฏผลว่าเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ใช่ดีขึ้น
นะพี่แก้วอยากจะขอบคุณใครมั่งในเนี้ย
ก็ขอบคุณพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็สมาชิกชาว พี ไน ทุกๆคนที่แนะนำของดีๆมาให้เรากิน แต่วันนี้เราก็ภูมิใจที่มาเจอสิ่งที่ดีๆ
เออ
คนไหนไม่เชื่อก็ขอให้เชื่อ ลองดูก็ได้ ถ้าไม่เชื่อลองซื้อไปกินดูสักสองขวด แล้วจะเห็นผลทีหลังว่ามันเป็นยังไง เราพูดไปก็เหมือนโกหก
อืม
ถ้าเราอยากรู้ความจริงก็อยู่ที่ตัวเราเองแค่นี้แหละค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่แก้วด้วยค่ะ โอ้โหเห็นไหมคะ